สำหรับวันนี้ ก็จะขอแนะนำในด้านพุทธจริต จัดว่าเป็นจริตสุดท้าย ที่เราจะต้องศึกษากัน คำว่าพุทธจริต แปลว่าจิตประกอบด้วยความรู้ พระพุทธแปลว่ารู้ พุทธะแปลว่าตื่นแล้วหรือเบิกบานแล้วแต่ศัพท์ที่แท้จริงๆคือคำว่ารู้ จริตแปลว่าจิตท่องเที่ยวไป เป็นอนุว่าขณะที่จิตเข้าสู่พุทธจริตเป็นอารมณ์ฉลาด มีความเข้าใจง่าย มีความทรงจำง่าย และก็ไม่เลอะเลือนไม่ลืมเลือน มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ปัญญารู้แจ้งแทงตลอดได้ง่าย นี่เราจะเห็นว่าจริตทั้งหกประการ ตั้งแต่ราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตวิตกจริต และศรัทธาจริตพุทธจริต จริตทั้งหมดนี้มีอยู่กับเราทั้งหมด แต่ว่าเป็นจังหวะกาลจังหวะสมัย ว่าที่ในขณะใดอารมณ์จิตของเรามีสภาพเป็นยังไง แต่การที่เจริญกรรมฐานให้ได้รวดเร็วเขาก็ต้องสังเกตจิตของเรา ว่าหนักอยู่ในจริตอะไรมาก ก็ให้ใช้กรรมฐานที่เข้าปราบปรามและสนับสนุนจริตนั้นเข้าจัดการกับจริตนั้นโดยเฉพาะให้ราบคาบไป เมื่อจริตที่มีกำลังใหญ่ราบคาบไปแล้วจริตที่มีกำลังน้อยก็ไม่มีความหมาย ก็เป็นของไม่ยาก วันนี้เราพูดกันถึงว่าพุทธจริต ให้รู้อาการว่าเรามีอารมณ์ปลอดโปร่งมีความสุขสบาย สำหรับจริตนี้สักคนใดถ้ามีจริตพุทธจริตเป็นเหตุนำหน้า เราจะสังเกตไม่ยาก เป็นคนฟังที่รับฟังคำแนะนำโดยย่อแต่เข้าใจได้พิสดาร มีความเฉลียวฉลาดและการรับคำสอนไม่ต้องซ้ำเป็นสองวาระ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนประเภทนี้ไม่ต้องสอนมากเป็นนักลอกแบบนักจดจำเลือกเอาแต่ความดี คนพุทธจริตนี้จึงเป็นจริตที่มีอาการได้เปรียบในการบรรลุมรรคผล นี่เขาไม่พูดกันมากคนประเภทนี้ ตามปกติเข้าไปในสังคมไหนสมาคมไหนก็ตาม แม้จะเป็นคนใหม่ในสังคมและสมาคมนั้นประเดี๋ยวเดียวจะทำจิตเข้า จะทำจริยาเข้ากับสมาคมนั้นๆสังคมนั้นๆได้ทันที เพราะเป็นคนฉลาด เห็นจริยาของสังคมสมาคมนั้นแล้วก็จะรู้ตัวอยู่ว่าควรจะปฏิบัติยังไง นี่คนที่มีจริตแบบนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงให้กรรมฐานที่ยากที่สุด เป็นเครื่องสนับสนุนจิต ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเพราะฉลาดมาก ตามธรรมดามีดถ้าคมมาก ก็ต้องให้ฟันของที่มีน้ำหนักสูง และมีความแข็งมาก มีดถ้าขี้เถ้อ ก็ต้องเอาของอ่อนๆให้ฟัน ทีนี้สำหรับพุทธจริตนี่มีความฉลาดมากถ้าพูดถึงปัญญาเปรียบกับอาวุธก็เป็นอาวุธที่มีความคมกล้ามาก สามารถจะห้ำหั่นทุกสิ่งทุกอย่างให้ขาดกระเด็นพินาศไปได้ภายในพริบตาเดียว เมื่อมีความฉลาดแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีจึงให้กรรมฐานที่เหมาะสม นั่นก็คือหนึ่ง มรณานุสติกรรมฐาน ให้นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ เรื่องนึกถึงความตายนี่ถ้าคนโง่ๆไปให้แล้วก็พอดีคนนึกว่าจะแช่งให้แกตายเร็ว นี่กำลังใจเสียไปหมดเลย ไม่เอาฐานไม่เอางานบริสุทธิ์ไม่เอาด้วยให้มันนั่งนึกถึงความตายใจก็หดหู่ เหี่ยวแห้งไม่มีกำลังใจที่จะทำอะไร คิดว่าเราจะตายเสร็จแล้วจะไปทำอะไรมันทั้งหมดไม่เอาแล้วมือเท้าอ่อนนี่เป็นเรื่องของคนโง่ แต่คนฉลาดให้นึกถึงมรณานุสติกรรมฐาน ท่านถือเป็นกีฬา เพราะอะไรเพราะว่าคนประเภทนี้เขารู้ตัวเขาอยู่แล้วว่าเขาจะตาย แต่ถ้าว่าถ้าปล่อยอารมณ์ให้เป็นตามโลกีวิสัย เขาก็จะเป็นคนครบถ้วน ในกิจของฆราวาส ก็นึกอยู่เสมอว่าถ้าเขาตายแล้วก็บุตรเขา ลูกเขาหลานเขาเหลนเขาสามีเขาภรรยาเขาคนของเขา จะมีความเป็นอยู่เป็นสุขได้ยังไง เขาก็ต้องหาทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นเหตุของความโลกทางโลกเป็นสมบัติของทางโลกให้ครบถ้วน แบ่งสรรปันส่วนครบทุกอย่าง ให้แก่บุคคลนั้นบุคคลนี้ เพื่อเป็นการป้องกันความวุ่นวายไม่เกิดขึ้นในขณะที่เขาตาย นี่คนที่เตรียมตัวก่อนแบบนี้ฆราวาสทั้งๆที่เขาไม่รู้ไม่เคยศึกษาอย่างเราเราก็จับได้ว่าคนประเภทนี้เป็นพุทธจริตเป็นคนฉลาด คนที่ตายไปแล้วปล่อยให้คนข้างหลังยุ่งยากไม่มีความหมาย นั่นเป็นคนโง่ ในเมื่อเขาฉลาดแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสี จึงให้เจริญมรณานุสติกรรมฐาน เพราะว่าเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนไม่ให้เกิดความประมาทเพราะจิตเขาไม่ประมาทอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าจะสอนอะไรก็ตามให้มันเหมาะสมกับอารมณ์ของจิตอยู่เสมอ ประการที่สองสำหรับกรรมฐานที่ให้ก็คืออาหาเรปฏิกูลสัญญา เนี่ยอาหารในปฏิกูลสัญญาการสอนให้รู้จักว่าอาหารมันสกปรก สภาวะของอาหารไม่มีอะไรจะดี ของทุกสิ่งทุกอย่างให้คิดพิจารณาว่าสกปรกอยู่หมด นี่เราก็ไปนั่งดูอารมณ์ของความคนโง่อีก คนโง่ไปสอนแกแบบนั้นเข้าก็ชักจะพาโรน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าแกติดในรสอาหารเขาติดแกติดในสีสันวรรณะของอาหาร แกไม่ได้คิดถึงไอ้มูลฐานของอาหารว่าเดิมทีเนี่ยมันมาจากไหน อารมณ์ใจคิดอยู่อย่างเดียวว่าไอ้นนอร่อยไอ้นี่อร่อยนี่สีสันวรรณะดีแกงนี่ประเภทเดียวกันแต่แกงถ้วยนี้สีสวยก็ถ้วยโน้น ติดทั้งรสทั้งกลิ่นทั้งสี นี่เรื่องของคนโง่ แต่ว่าคนฉลาด เขาไม่ได้มองแบบนั้น เขาเห็นว่าไอ้กับข้าวไอ้แกงนี่มันจะมีสภาพเป็นยังไงก็ตาม มันก็กินเพียงแต่ว่ายังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้น แกงสีสวยหรือสีไม่สวย จะมีรสอร่อยหรือไม่อร่อยก็ตามกินแล้วมันก็แก่มันก็เจ็บมันก็ตายเหมือนกัน นั่นคนที่มีความฉลาดจึงไม่มีถีพิถันในอาหาร ถือว่ากินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป นั่นในฐานะที่คนที่มีจริตเป็นพุทธจริตเป็นคนฉลาด องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถจึงให้อาหาเรปฏิโคลสัญญาเป็นเครื่องประดับจิตอีกอันหนึ่ง หรือว่าสนับสนุนจิต นี่กรรมฐานที่ให้นี่เป็นกรรมฐานที่เดินเข้าไปเฉียดพระนิพพานจริงๆการพิจารณาถึงความตาย เห็นว่าชีวิตไม่มีความหมายนี่ไม่ใกล้กับสกายทิฏฐิกายคตานุสติเอกสกายทิฏฐิ แล้วก็ต่อไปเห็นว่าอาหารเป็นของสกปรกโสโครกนี่มันเป็นอสุภสัญญา เป็นการตัดความพอใจในร่างกายเพราะร่างกายเกิดขึ้นมาจากอาหารที่สกปรก นี่พิจารณาดูดีว่าความฉลาดของพระพุทธเจ้าจะฉลาดแบบไหน และต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรให้พิจารณาร่างกายเห็นว่าเป็นธาตุสี่ คือว่าธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ สี่ส่วนนี้ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งบกพร่อง ร่างกายจะเกิดอาการรวนมีการป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าพร่องมากมันก็ป่วยมาก พร่องน้อยมันก็ป่วยน้อย ถ้าไม่พร่อง มันก็ทรงตัวอยู่ได้แต่ก็มีทุกข์ ทุกข์เพราะความหิวเป็นปกติความหนาวความร้อนเป็นปกติความป่วยไข้ความปวดเมื่อยเป็นปกติ ด้วยการต้องประกอบกิจการงานเป็นปกติ เป็นอันว่าให้พิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่เป็นแท่งทึบ มันเป็นของสี่อย่างเข้ามาประกอบกันเป็นร่างกาย และมันก็ไม่มีอะไรจะดี เมื่อมีของสี่อย่างเข้ามาประกอบกันแล้วในร่างกายนี้ทั้งหมดยังแบ่งปันไปอีก32ส่วน แต่ละส่วนก็มีสภาพงอนแง่นคลอนแคลนเต็มที ไม่มีอะไรทรงตัวนี่คนฉลาดเขาเห็น ถ้าไปพูดกับคนโง่ไม่เห็นเลย จะไปนั่งบอกอย่างนี้ฉันจะเชื่อกันยังไงเพราะฉันจะทนุถนอมร่างกายของฉันให้มันสวยสดงดงามอยู่ตลอดเวลา นี่พูดกับคนโง่ไม่ได้ กรรมฐานประเภทนี้พระพุทธเจ้าจึงเลือกพูดกับคนฉลาด นี่ต่อไปองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ ให้กรรมฐานอีกบทหนึ่ง เป็นบทสุดท้าย คืออุปสมานุสติกรรมฐาน อุปสมานุสติกรรมฐานนี้ให้นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่ลองคิดกันดู ท่านให้กรรมฐานมาเป็นลำดับสำหรับคนฉลาด อันดับแรกให้นึกถึงความตายไว้เป็นปกติ ว่ายังไงยังไงไอ้เรานี่มันก็ตายกันแน่ มันอยู่ไม่ได้ พอนึกถึงความตายยังไม่พอ ต่อมานึกถึงอาหาเรปริกูลสัญญา ก็ไอ้เจ้าอาหารทั้งหมดที่มันสกปรกจริงๆพื้นฐานเป็นของสกปรก มันกินเข้าไปแล้วมากินของสกปรกเข้ามาในร่างกายแล้วเราตัวจะสะอาดได้ยังไงร่างกายมันก็สกปรก นี่ท่านฉลาด หนักมากท่านกรรมฐานนี่ไม่ใช่น้อยแต่ว่าคนฉลาดเบา นี่ต่อไปให้อธาตุสี่อีกโอ้โห อยู่กันดีๆให้มันแยกร่างกายเป็นสี่ส่วนซะแล้ว มายุให้แยกร่างกายให้มันพังเร็วๆบอกก็ด้วยมันพังไม่ช้ามันก็พัง มันพังทุกวันทุกวินาทีที่เคลื่อนไป แล้วต่อมานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ชักยุง นี่ตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท จะใคร่ครวญดูได้ถึงว่าพุทธจริต จริตนี้นะที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอุคติตันยู เพราะอะไรเพราะว่าเป็นคนเฉลียวฉลาดมาก อุคติตันยูนี่ความจริงจะเป็นคนในสมัยพระพุทธเจ้าก็ตาม หรือว่าจะเป็นคนในสมัยนี้ก็ตาม พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกเนี่ย ว่าคนสี่เหล่าคืออุคติตันยูวิปติตันยูนัยยะปะทะปรมะ จะมีในสมัยพระองค์อย่างเดียว อุคติตันยูท่านบอกว่าเป็นคนที่มีความฉลาดมาก แนะนำข้อวัดปฏิบัติเพียงหัวข้อสั้นๆก็สามารถจะเข้าใจขยายความได้ละเอียด และถ้าแนะนำในผลปฏิบัติก็จะบรรลุมรรคผลโดยฉับพลัน นี่รองมาวิปติตัญญู คนประเภทนี้นั้น อธิบายหัวข้อมีปัญญาลดน้อยลงมา อธิบายหัวข้อไม่ค่อยจะได้ความ จะต้องอธิบายให้ละเอียดให้ยาวๆสักหน่อยจี้โน่นจุดนี่ คนประเภทนี้ถ้าจะพูดกันไป สำหรับวิปจิตัญญูนี่ก็ได้แก่พวกศรัทธาจริตกับโทสะจริต บางท่านผู้ฟังนี่คงจะสงสัย ว่าศรัทธาจริตเนี่ยก็น่าจะเชื่อว่าเป็นวิปติจัญญู เพราะว่าสอนแล้วแกมีความเชื่อเป็นจุดนำเมื่อนำไปแล้วก็ตามแต่ว่าไอ้การที่ตามก็ต้องลากไปยาวๆ ไม่อย่างนั้นก็คว้าผิดคว้าถูก แต่ถึงยังไงยังไงก็ตามท่านนำแล้วก็เดินตามท่านนำตรงเดี๋ยวก็ถึงนิพพาน ก็เป็นมันว่าต้องลากกันยาวหน่อย แต่ว่าศรัทธาจริตนี่เป็นวิปจิตัญญูก็น่าอาจจะไม่ต้องสงสัยอาจจะสงสัยก็ได้ แล้วว่ากันไปแล้วก็ไม่ควรสงสัย นี่ที่ข้อดีสงสัยว่าโทสะจริตทำไมเป็นวิปติจัญญู ความจริงคนที่มีโทสะจริตเนี่ย ถ้าไม่มีจริตอื่นเข้าหนักก็ควรคล้ายคลึงกันแล้วก็คนประเภทนี้เป็นคนฉลาด เป็นคนตัดสินใจได้รวดเร็ว มีความจำดีให้เป็นโทสะจริตแท้ๆนะให้มีโมหะจริตวิตกจริตเข้ามาปนมากๆมันใช้ไม่ได้ ทำงานรวดเร็ว เร็วมากการตัดสินใจฉับพลัน แกทำอะไรก็ตามว่องไวทุกอย่าง แต่ถ้าว่าหยาบ ทำงานหยาบ นึกเสียงดัง เดินดังเดินเท้าหนัก เสียงดังพูดจาโผงผางตูมตาม นี่ว่าถึงจริตโดยเฉพาะนั้นจะลืมว่าคนมีด้วยกันหกจริตบางทีเขามีจริตอะไรแทรกๆอยู่เขามีการใช้ลีลาต่างกันเหมือนกัน มีการสังเกตลำบาก ทีนี้เรามาดูพุทธจริตมั่ง ก็เป็นคนที่มีความรวดเร็วเหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมีความคล่องตัวหมด แต่ได้ว่าอารมณ์ของโทสะเบากว่าอาจจะมีแต่ว่าใช้น้อย ฉลาดในการใช้ บางครั้งมีโทสะเต็มที่แต่เห็นว่าไม่ควรใช้ก็เฉยถ้าเป็นคนใจดี เป็นลีลาของคนฉลาดไม่แสดงออกอาการให้เขาจับได้ว่าเราโกรธ นี่เป็นลักษณะของการดูอาการของจริต จะนี้วิปติตัญญูที่กล่าว ว่ามีโทสะจริตบวกด้วยก็เป็นเพราะว่าเป็นคนตัดสินใจรวดเร็ว คนประเภทนี้มีสัญญาเก่งมีความจำเก่ง เห็นมาเยอะ เก่งมากพูดแป๊บเดียวเอาไปกินหมด บางฟังเทศทั้งกันนี่พอจำไม่เหลือแม้แต่คำเดียว จำหมดไม่ใช่จำเล็กจำน้อยไม่จำได้ถ้อยคำข้อความจำหมดทั้งเรื่อง ใครอธิบายฟังนิดเดียวเอาไปกินเลย แต่เสียอยู่อย่างเดียว ขัดคอไม่ได้ขัดคอโกรธเพราะโกรธก็ความโง่มันก็เกิด นี่คนอย่างโทสะจริตจึงต้องใช้คำอธิบายให้เข้าใจชัด ประเภทเดียวกับศรัทธาจริต นี่เป็นอันว่าถึงแม้แต่สมัยนี้คนที่มีอุคติตัญญูวิปติตัญญูก็ยังมีอยู่ แต่หากว่าเป็นโมหะจริตก็เสร็จทีนี้ พวกเนยยะ ที่พอจะสอนกันได้คืออุคติตัญญูวิปติตัญญูเนี่ย พวกนี้ไปนิพพานในชาติปัจจุบัน ไม่ใช่รอไปชาติอื่น มาพวกเนยยะนี่ ก็จะได้แก่คนที่มีอารมณ์หนักไปในด้านราคะจริต เพราะแกติดอยู่เรื่อยเนี่ยอะไรมันสวยไปหมดคนก็สวยสัตว์ก็สวยวัตถุก็สวยอะไรก็สวยสวยด่า สวยประเภทติดก็อย่าไปโทษเขาเสมอไปนะ คนที่เขามีบารมีสูงๆเขาปฏิพานได้ แต่ถ้าว่าจะมีหนักจนอารมณ์นี้แล้วก็ยังสอนไปนิพพานไม่ได้หรอก ถ้าจะต้องนำกันไปทีละขั้นถ้าจะไปได้ก็ต้องก้าวช้าๆอันดับแรกก็ต้องบอกว่าทำอย่างนี้เกิดชาติหน้าเราจะเป็นคนสวย เราจะได้ของสวยๆทำอย่างนี้เราตายเป็นแล้วชาติหน้าเป็นเทวดาเราสวยมากกว่านี้ ทำอย่างนี้ก็ไปนิดต่อไปเราเกิดเป็นพรหมสวยมากกว่านี้ ทำอย่างนี้เราเกิดในพระนิพพานสวยกว่าอย่างอื่นทั้งหมดนี่ต้องลากกันยาวหน่อย อย่างนี้ได้กับพวกราคะจริตนี่เป็นเนยยะ สำหรับปทปรมจริตนั่นก็คือ พวกโมหกจริตกับวิตกจริต พวกนี้ท่านหนักในรูปนี้แล้วก็ลากไม่ขึ้นไม่มีทางจะไป พูดเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาก็ยังดีมันยังผ่านประสาทหู ดีไม่ดีพอพูดไปอย่างนี้มันเลยหัวไปเลย ไม่ได้กระทบแม้แต่ผมนั้นเลยไป เอาไหนไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีดี นี่วันนี้พูดกันรู้สึกจะทวงเวลาไปนี้ก็เพื่อเป็นการอธิบายเป็นตัวเกร็ดให้ทราบ เพราะว่าเป็นวันที่ขึ้นพุทธจริต แล้วก็ยังไม่ได้อธิบายถึงกรรมฐานกำกับจริตเป็นอธิบายรวมเพื่อเข้าใจ ว่าถ้าอารมณ์จิตของท่านทั้งหลายมีความฉลาดแบบนั้นแล้วก็ต้องใช้แบบนี้กรรมฐานแบบนี้ เอาเวลาพูดตรงนี้ก็ขอยุติกันไว้ ตอนนี้ขออธิบายสักนิดหนึ่ง สำหรับคนที่ปฏิบัติใหม่ก็ดีเก่าก็ดี เมื่อหยุดพูดแล้ว ตั้งใจตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น ทรงอารมณ์เป็นสมาธิให้อยู่อารมณ์จุดเดียวนี่สำหรับคนเก่า จุดเดียวน่ะจะอะไรก็ได้ในกรรมฐานสมถะ40หรือวิปัสสนาญาณและมหาสติปัฏฐานสูตรก็ได้ให้อยู่จุดเดียว ให้ทรงจิตเป็นอารมณ์ ข่มนิวรณ์ห้าบริการตัดกิเลส ในสังโยค3สังโยค5สังโยค10สำหรับคนใหม่ ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นก็รู้ แล้วภาวนาเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ ในคำภาวนานี้ก็ไม่บังคับถ้าคล่องแบบไหนมาแล้วว่าแบบนั้นได้เป็นไปตามอัธยาศัย เพราะว่าถ้าขืนเปลี่ยนใหม่ใจยังไม่เป็นสมาธิ เอาต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา